ทำไรพ่อ
มันเครื่องมันขาดแล้วนี่
ถ่ายน้ำมันเครื่องสักทียัง ถ่ายน้ำมันเครื่องสักทียัง
ถ่ายแล้วไม่ค่อยได้ขับนะ
อู้ยสะอาดมากเลยอ่ะ สะอาดมากเลย ข้างนอกก็สะอาด ข้างในก็สะอาดสะอาด
ดู มีรอยหนูด้วย เนี่ย
รอยหนูเดิน เช็ครถจะไปไหนวะเนี่ย
วันนี้นะ ว่าจะเอาคันนี้ไปแต่งข้างหน่อย
แต่งอะไรอีก
ฮะ
เขาทำมาดีแล้วไปแต่งอะไรอีก
มันขาดนะเนี่ย
มันขาดก็ต้องไปเช็ค ต้องไปเติม ต้องไปถ่าย ครบรอบมันหรือยัง
ยัง วันนี้จะเอาไปทำท่อ เนี่ยเอาไปทำท่อ ให้มันโล่งหน่อยให้มันประหยัดน้ำมัน
หาแต่แนว
ฮะ
หาแต่แนว
ก็น้ำมันมันแพงไง เราต้องไปทำให้มันประหยัดน้ำมันหน่อย
แล้วก็สั้นก็ย่างเอา น้ำมันมันแพงอั่นบ่ต้องขี่รถนั่น
เอา นี่ยางเอาทา มันเครื่องมันขาดด้วยนี่ นิดหน่อย <coughs> มีคนคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ให้เบอร์โทรทิ้งมาไว้เลย ว่าอยากแปลงข้างหน้า เขาให้โทรหาเขา แปลงข้างหน้าเป็นฟอร์ดตัวใหม่
ข่อยบ่แปลงดอก
เมื่อวานไปตีราคาแล้วเนี่ย ขายปะ
ได้จักบาท
350,000
อู้ ซื้อมาตั้ง840,000ขาย350,000
โอ้เสียดายรถเลยเนาะ
เสียดายแล้ว
350,000ถูกมาก 350,000นี่ไม่ต้องขายหรอกเอาไว้ใช้ดีกว่ารถยังดีๆอยู่
แสดงว่าก็บ่ต้องขายเลย
ไว้ ฮะ
แสดงว่าก็บ่ต้องขายเลย ซื้อใหม่อย่างเดียว เนาะ
มันก็ต้องขายอยู่
นั่น
ถ้าเราซื้อใหม่รถเยอะ เราก็ไม่ได้ขับ เราก็เสียแต่ภาษี มันต้องขายยังไงก็ต้องขาย
คันต้องขายก็มีแต่ขายเลยแหล้ว <laughs> คันต้องขายก็มีแต่ขายแหล้ว
ฮะ ถูกเกินไหม
ปีหน้าลงมันก็สิลงไปอีก ราคามันก็สิตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าได้สัก400,000อ่ะขายอยู่ ต้องคนซื้อไปใช้ เนี่ย รถนี้มือเดียวเลยนะเนี่ย
ผู้หญิงขับ
มือเดียว
มือเดียวผู้หญิงขับ
ไม่ค่อยได้ใช้
<laughs> ใช่อยู่
ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกนี่
ลงแต่กรุงเทพ นิดๆหน่อยๆ
ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆครับเนี่ย2022เลย ยาง เปลี่ยนมาใหม่ๆเลย Maxxis Bravo ขอตังค์หน่อยนะ ทำท่อ ให้มันโล่ง
อยู่ซื่อบ่เป็นเว้ย หาแต่แนว
นี่บัตรเจ้าของอ่ะ รถมาส่งของทุกวันทุกวันเลย
เอ้ยของลูกเด้
ยากอะไร
ลูกจ่ายตังเองเด้เชื่อไหม
ของมาส่งทุกวันเลยอ่ะ
ของลูกไม่ใช่ของแม่เลยไม่มีของแม่เลย มีแต่ของลูก
ช่วงนี้ก็ไม่มีงานครับ ไม่มีงานรถจอดหมดเลย ยากยากปีนี้ ไม่มีงานเลยครับ ยากมาก
ไปเราไปทวงหนี้กัน
ฮะ
ใครติดหนี้เราไปทวงให้หมด เราไปทวง
เขาจะมีให้ไหมล่ะ
ฮะ
เขาจะมีให้ไหมล่ะ
เอาไม่มีให้เราก็ต้องไปคุยแหละเพราะว่าเราทำสัญญาไว้แล้ว
เนาะ
ก็ไม่ตามสัญญาเลยเนาะ
ตอนเย็นเราค่อยไป
เออ
มันดังอะไรวะ
เออมันดังอะไร ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ มันดังที่เครื่องมันไหม
ใช่
ฮะ ดังที่ตรงไหน
กระจัง
ไม่ใช่
ดังตรงนี้
มันดังที่เครื่องตึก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 ที่เครื่องนู่น
สายพานไม่เคยได้เปลี่ยน
นั่นน่ะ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 จริงๆ
ใช่
ข้างล่างดังข้างล่าง
หายแล้ว
ไม่หาย
มันดังโลกโลก
ฮะ
สายพานนี่ไม่เคยได้เปลี่ยนแล้วเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย
อ๋อ
รอช่างดู
เช็คดูอ่ะให้ช่างเช็คให้ดู
หายปะ หายปะ ฮะ
หายแล้ว นี่สัน พอเร่งเครื่องไม่เป็นไร ผ่อนดู นะปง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 อยู่ข้างล่าง นั่น ปงลงปงลงอยู่ข้างล่างน่ะ เหมือนอะไรมัน
มันอะไรมัน
กระแทกกันน่ะเออมันกันกระแทกกัน นั่นน่ะ ก็อย่าเอามือไปสายพาน
นี่แหละ
อ๋อ
เห็นไหม
ต
หายไหมั
วนี้มันหักเออหาย
หายแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ตัวนี้มันหักใช่ไหม ที่มันชนตอนนั้นน่ะ เออมันชนหรือมันอะไร
หายแล้ว
อันนี้แหละงั้น แมนตัวนี้แหละ ตะแกรงนี่แหละ
โอ้ยไม่ใช่แต่มันร้อนอ่ะมันเคยเป่าสักที
เอาไปทำเรื่องอันวันเนี้ย
เออสื่อสารมานานอ่ะ
เออ เอาขยับรถให้คอยไปเฮ็ดงานแล้ว สายแล้ว
รถก็สูงมากเลยฟอร์ด
ดีแล้ว รถยังสวยอยู่เลยค่ะ เสียตินบอกถ้าขายก็เสียดาย อีกนิดหน่อยเบียงเบียงอีกนิดหน่อย โอเคเอาน้องนนท์ไปไหนอ่ะ น้องนนท์ไปไหน
ไปบ้าน
ฮะ
โบ
ไปแต่เช้าเถอะ
นอนนู่นดิ
บ่ อ๋อรถดำไปจอดนู่น
ใช่
ล้างรถก่อนใช่ไหม
ไปทำงานอ่ะ
กันชนคันไหนบ้างนี่กองเต็มเลย
นน
โห นนกับสมบัติย่าวันนี้พูดค่อยๆเบาๆเนาะ <laughs> น้ำมันไหลไหมล่ะพ่อ
ไม่รู้เหรอไหลไหม
ฮะกลัวมันไหลค่อยดิตอนเช้าอ่ะ
ไม่เปิดใส่นี่มันดูดเอาในครุ
อ๋อ ทำไป คันนี้ก็ล้างแล้วเรียบร้อย พ่อต้องซื้อเครื่องดูดฝุ่นด้วย ในรถมันไม่มีที่ดูดฝุ่นเลยอะ ดินเต็มเลยในรถ ล้างแต่ข้างนอกข้างในไม่ได้ล้าง ไม่ได้เช็ด ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เสี่ยตินด้วยนะคะคุยไปทำงานก่อนค่ะ บ๊ายบาย